ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยเขาน่าจะทำให้เราตั้งแต่ตอนที่เป็นแฟนกันใหม่ๆแล้วอะเขาทำหมดเลยโดยที่เราไม่ต้องพูด เขารู้แล้วเขาทำเองเขา เนี่ยไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ตั้งแต่ตอนที่เรารู้สึกว่าเราคบกับเขาครั้งที่แล้วแค่ความชัดเจนนะคะไม่ได้ต้องการอะไรแค่รู้สึกว่าเขาชัดเจนกับเราให้เกียรติเราให้เกียรติแบบในฐานะของคนที่เป็นแฟนกันคู่รักกันนะคะ แล้วก็ นั่นแหละ จริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีความจริงจังมากขึ้น ติดเล่นน้อยลงถามว่าเล่นหยอกอะไรเงี้ยมีไหมแต่เขาจะน่ารักอะเขาจะไม่แบบ คือการต่อให้หยอกมันก็เป็นการหยอกในลักษณะที่มันเปลี่ยนไปอะมันไม่เหมือนเดิมแต่พอแบบกลับมาครั้งนี้ขึ้นต่อให้เขาจะมีแบบ feeling แบบหยอกเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหยอกแบบ น่ารักอะ feel แบบน่ารักอะไม่ได้หยอกแบบแกล้งแบบบูลลี่กึ่งบูลลี่อะ นั่นแหละแล้วก็อันหนึ่งที่เขาทำซึ่งแต่ก่อนเขาไม่ทำก็คือ เรื่องของการบอกรักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการบอกรักเรื่องของการ อะไรอะคุณไปดูในเพจเขาอะ เนี่ยแบบเนี้ยไม่เคยเห็นจะไม่มีเขาจะไม่ทำถ้าคบกันครั้งที่แล้วนะฮะหมายถึงรอบที่แล้วอะ เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ ตอนที่เราคบกันครั้งที่แล้ว อย่างเช่นว่ารักคนถ่ายนะรูปนี้แฟนถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดถึงเราแบบตรงๆซึ่งเรารู้สึกว่าเนี่ยในฐานะของคนที่เป็นแฟนกันมันคือสิ่งที่เราอยากได้และดิฉันไม่ได้คิดว่าดิฉันอยากได้หรอกทุกคนก็อยากได้ เรารู้สึกว่าถ้าแฟนพูดถึงเราอะถ้าแฟนพูดถึงเราให้เกียรติเราพูดถึงเราแบบ เปิดเผยและให้เกียรติเราอะเราจะรู้สึกว่าเราแบบภูมิใจ นะมันใช่ไหมทุกคนรู้สึกไหมเวลาแฟนพูดถึงเราอะ พูดถึงเราว่า เราเป็นแฟนเขาเขาเป็นแฟนเราอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกภูมิใจนะเพราะว่ามันเป็นการให้เกียรติ มันให้เกียรติมันเป็นการยกย่องให้เกียรติ ผู้หญิงอะเวลาผู้ชายแบบพูดถึงเวลาผู้ชายแบบกล่าวถึงในขณะที่ว่า เป็นคนรัก เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นพื้นฐานนะเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราจะรู้สึกว่า เราจะภูมิใจ แค่นั้นเลย นั่นแหละก็ นะคะแต่ก็ยังพูดมากไม่ได้เพราะว่าเพิ่งกลับมารอบนี้ก็เพิ่งกลับมาคบกันยังได้ไม่นาน พูดได้เท่าที่รู้สึกก็พูดตามที่รู้สึกนะคะไม่ได้มีแบบเสกสรรปั้นแต่งอะไรมาไม่มีรู้สึกแบบไหนก็แบบนั้นและดิฉันก็เหมือนเดิมทุกคนก็ดูได้ดิฉันก็เหมือนเดิมดิฉันคบใครดิฉันก็ให้เกียรติแล้วก็เปิดเผยเหมือนกันอย่างเดียวกัน เหมือนกันดิฉันไม่ได้ทำน้อยลงนะดิฉันไม่ใช่แบบ feeling ว่าโอ้ผู้ชายง้อแล้วก็แบบ เปลี่ยนไปกลายมาเป็นฝ่ายที่ไม่ค่อย take care ผู้ชายไม่มีดิฉันก็เต็มที่เหมือนเดิมทุกคนก็ไปดูได้ ดิฉันก็ลงคลิปแฟนดิฉันก็นู่นนี่นั่น เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยทุกคนก็ไปดูดิเวลาดิฉันพูดถึงแฟนดิฉันนะเอาคลิปเอาอะไรแฟนดิฉันมาลงอ่ะดิฉันมีแต่ moment ที่น่ารักทั้งนั้น ไปดูดิในทั้งในตอทั้งในแบบบ้านฟ้าเวลาดิฉันลง ดิฉันเต็มที่เหมือนเดิมดิฉันเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะคะดิฉันเป็นคนแบบนี้ ดิฉันเป็นคนแบบนี้ดิฉันเป็นคนแบบเต็มที่กับทุกอย่างเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ